การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูง มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรนะครับ อันนี้เราก็มีกฎหมายการทำงานบนที่สูงเขียนไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับนะอยู่ในข้อที่3นะครับของกฎกระทรวงของการทำงานการบริหารจัดการการตกจากที่สูงนะครับ ผมเรียกเป็นกฎหมายสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ ข้อ 3 จะบอกไว้ว่าในการประกอบติดตั้งการตรวจสอบและการใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการตกจากที่สูงและที่ลาดชันนะอย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นพวก lifeline เนาะอุปกรณ์ป้องกันตกจากที่สูงและที่ลาดชันนะครับ จากวัสดุกระเด็นตกหล่นหรือพังทลาย อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นพวก partition ต่างๆเนาะพวก partition พวก สิ่งของที่รองรับวัสดุกระเด็นตกหล่นนะ แล้วก็พวกตาข่ายนิรภัยต่างๆ ยกตัวอย่างนะครับ และการตกลงไปในภาชนะเก็บหรือรองรับวัสดุนะกฎหมายบอกว่าให้นายจ้างปฏิบัติตามรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้ที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเวลาเราไปซื้อ นะครับพวก lifeline นะพวกอุปกรณ์ยับยั้งการตกต่างๆเนี่ยนะหรือพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ป้องกันวัสดุร่วงหล่นนะเราเคยเห็นเนาะตามอาคารสูงมักจะมีนะตามตึกสูงมักจะมีพวก partition ต่างๆ พวก partition ที่ มันเป็นลักษณะเนี้ยนะเพื่อนๆนึกภาพออกเนาะถ้าไปเห็นพวกตึกสูงต่างๆนะพวก lifeline พวก safety net พวกตะข่ายนิรภัยเนี่ยพวกเนี้ยเข้าข่ายทั้งหมดนะครับนะเขาบอกว่าให้ติดตั้งให้ตรวจสอบนะให้ใช้ นะครับตามรายละเอียดนะปฏิบัติตามรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานที่ผู้ผลิตกำหนดไว้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มานะครับต้องไปหาร้านที่มันได้มาตรฐานหน่อยนะครับร้านขายอุปกรณ์ safety ที่ได้มาตรฐานหน่อยนะแล้วก็ขอคู่มือการผลิตของผู้ผลิตมาด้วยนะว่ามันติดตั้งยังไงไอ้ lifeline เนี่ยวิธีการติดตั้งเนี่ยควรจะมัดยังไงควรจะผูกยังไงสูงเหนือศีรษะหรือสูงระดับไหนที่จะปลอดภัยนะการติดตั้งต้องมีการทดสอบไหมหรือติดตั้งลักษณะนี้ผูกลักษณะนี้ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วนะครับนะแต่ว่าถ้าหากเราไปซื้อมาแล้ว นะมันไม่มีรายละเอียดหรือว่าคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานเนี่ยนะครับไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีคู่มือให้มาด้วยนะครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆนะเนื่องจากว่ามันอาจจะหายไป หรือมันไม่มีตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะครับกฎหมายก็บอกว่าให้นายจ้างเนี่ยต้องดำเนินการให้วิศวกร ซึ่งได้รับใบอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมหมายถึงวิศวกรที่เขามีกวนะครับ วิศวกรที่ไม่มีกว เรา ก็เรียกวิศวกรเหมือนกันแต่ไม่ใช่วิศวกรควบคุมนะ วิศวกรที่มีกวก็คือวิศวกรที่สามารถประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมได้นะตามกฎหมายว่าด้วยวิศวกรนะครับเขาบอกว่าให้วิศวกรที่มีกวเนี่ยเป็นผู้จัดทำรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานขึ้นเป็นหนังสือ แล้วก็ต้องสำเนาเอกสารดังกล่าวไว้ให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้นะครับอันนี้คือหลักเกณฑ์และวิธีการที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยนะครับนะหลังเราจะติดตั้ง lifeline อย่างเราจะติดตั้งพวก partition พวกอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูงต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามันมีคู่มือผู้ผลิตมานะว่าให้ติดตั้งอย่างนี้วิธีการนี้นะแล้วก็ทดสอบลักษณะนี้นะอันเนี้ยเราก็ติดตั้งตามคู่มือผู้ผลิตได้เลยนะครับถือว่าเป็นไปตามกฎหมายนี้แต่ว่าถ้าไม่มีคู่มือผู้ผลิตให้มานะเราก็ต้องให้วิศวกรซึ่งวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะนี้ก็เป็นวิศวกรโยธา นะครับเป็นวิศวกรโยธาส่วนเขาควบคุมได้ระดับไหนเราก็ไปดูคุณสมบัติของวิศวกรแต่ละระดับเนาะภาคีโยธาสามัญวุฒิไปดูรายละเอียดในกฎหมายวิศวกรอีกทีหนึ่งนะครับเป็นคน นะครับ เป็นคนจัดทำรายละเอียดคุณลักษณะและก็คู่มือการใช้งานขึ้นเป็นหนังสือ นะครับซึ่งเคยเห็นกันไหมครับก็อาจจะผมอาจยังไม่เคยเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะผลิตตามผู้ผลิตนั่นแหละหรือ ส่วนน้อยที่จะเคยเห็นแบบว่าทำลายๆขึ้นมาแล้วก็ให้วิศวกรเขาแคลให้หรือคำนวณให้หรือ ทำเรื่องของการติดตั้งพวก partition ต่างๆนะครับแล้วก็ให้วิศวกรเขาคำนวณให้ว่าเวลาของตกลงมาเนี่ยมันรับแรงได้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามกฎหมายนี้นะครับดังนั้นก็ทบทวนกฎหมายให้เพื่อนทราบ อีกครั้งหนึ่งนะครับในการประกอบติดตั้งตรวจสอบและการใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการตกจากที่สูงและที่ลาดชันจากวัสดุกระเด็นตกหล่นหรือพังทลายและจากการตกลงไปในภาชนะหรือเก็บรองรับวัสดุเนี่ยให้นายจ้างปฏิบัติตามรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานที่ผู้ผลิตกำหนดไว้หากไม่มีรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานดังกล่าวเนี่ยต้องให้วิศวกร ที่ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมตามกฎหมายว่าด้วยวิศวกรนะครับหรือใบกวนั่นเองเนาะเป็นผู้จัดทำรายละเอียดคุณลักษณะและคู่มือการใช้งานขึ้นเป็นหนังสือ และก็ต้องมีสำเนาเอกสารดังกล่าวไว้ให้พนักงานตรวจความปลอดภัยตรวจสอบได้ไม่ต้องส่งสวัสดิการนะเก็บไว้ที่สถานประกอบการเรานั่นแหละนะครับเอาไว้เผื่อทางพนักงานตรวจความปลอดภัยเขาร้องขอนะจะได้ยื่นให้เขา ตรวจสอบได้นะครับนี่ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ